มาพี่น้อง ยามหนู บรรยากาศเช้าๆ เลาะป่าพี่น้อง คลองน้ำ หลังแรกอยู่นี่ นี่ หลังแรกก็คือจัดเลย โอ้ย ดำปึ๊ด อยู่สุคูเลย นี่ เรียบร้อยพี่น้อง
คนก็หนาว หนูก็หนาว
เอ้ย หลังแรกแฮงหมานเลย เอาไปต่อ โอ้ ปลาบ่อน จัดไปแล้วหนึ่งหลัง ใส่เลาะคันแทนี่พี่น้อง
ห้อยย่างนี่
โอ้ หลังนี่ก็บ่ลั่น เมื่อคืนนี่ถืกหลังนี่แหละพี่น้อง นี่คืนนี่ถืกหลังนี่ บ่ลั่นเลย ฮูมันน่ะ คลองหลายเนาะ
คลองหลาย
นั่น เรียบร้อย หนูท้องขาวก็บวก เลี้ยวคลองหนูท้องขาวหำ เรียบร้อยพี่น้อง
นี่
เรียบร้อย อ้าว เก็บ
ของนี่เนี่ยยิงเขามา
ปนกัน ถึงของหนูท้องขาว ถึงหนูใหญ่ เบื้องหลังนี่ครับ พี้อยู่พี้จังหนูใหญ่ของแท้เลย ฮะ เออ นี่ของหนูใหญ่พี่น้องเบียน ของหนูใหญ่ของแท้ ชึบ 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 เอ้า ลั่นพลาดเว้ย เออ พลาดได้ยังไงวะ โอ้ พี่น้อง ปากฮูเลยนี่ โอ้ย บ่ มันผิดพลาดบางประการจังไดวะนี่
โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่
คันนี้ได้ คันได้หนีบนี่ โหย บ่ เขาว่างนี่พ่อเกี่ยวครับนี่ เอาไปต่อครับ โอ้ นกอีหยังวะเนี่ย คือตัวใหญ่แท้ โอ้ นกว่าทอหานนี่ โอ้ บ่ย่านซ้ำ โอ้ มันกินปลาขอนดีนะ
กินแล้ว อันนี้กินหอย
เออ มันแกงหน้าเนี่ย นั่นนั่นนั่น ขึ้นแล้ว นกปากห่าง ขวยมันเด้ ขวยมันพี่น้อง เสร็จบาด เอ้ย บักใหญ่เลย หางทอนี่มือหวานนี่ เอ้ย <laughs> เป็นไดหวานนี่ ดำปื๊ดเลยพี่น้อง อ้าว เก็บครับ เขากำลังพอเกี่ยว อ่ะ สรุปผลงานพี่น้อง สี่หนัง นี่ ท้องขาวหนังหนึ่ง แบบใหญ่เลย สีหนัง แง่ดำเปิดเลยตัวนั้น ไม้มันคือ โอ้ย หางทอนิ้วมือนี่มอนเลย ได้มาแต่เมื่อคืนนี่ บักดำพี่น้อง ตัวสีดำ สามสี่หนังครับ หนูท้องขาวตัวหนึ่ง เอาละ ได้เมนูแล้วพี่น้องมื้อนี้ ขั้วหนู ขั้วใส่กับไอ้ฝรั่งเขียว จั่ว โอ้ มา มา แซ่บๆ บาดนี้พี่น้อง เดี๋ยวจัดการลกคน พี่น้อง เครื่องขั้วหนูบาด ตะไคร้ ข่าตะไคร้พี่น้อง กระเทียม หอมหัวแดง ใบกะเพรา เอ้ย ใบกะเพราต้องใส่ทีหลัง กะเพรากำลังแม่บ้านเด็ดอยู่ ใบมะกรูด ใบมะกรูดบ่ต้องตำก็ได้ครับ มาตำครับ ตำตะไคร้ ข่ากับตะไคร้ ใส่เกลือ พริกแห้งครับ นี่ พริกแห้ง เน้นพริกแห้งพี่น้อง จึงหอม ไปครับ ตำเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ผักเทียม ไปเก็บมา โอ้ เก็บมาหลายโพโล นี่หอมครับ มีกะเพรา ต้นหอม เนี่ย ใส่ได้ นี่หนูสับแล้ว มาบาด กระทะพร้อมแล้ว ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเพื่อว่าสิผัดเครื่องมันพี่น้อง โอ้ ไฟคือดีแท้ ผัดเครื่องมันให้มันหอมๆ ของป่าต้องเน้นเครื่องนิดหน่อย คั่ว นี่ ถือเลย เอา ตากล้อง เอาใส่เนื้อลงไปเลยพี่น้อง <coughs> มันแซ่บแท้ ผัดใส่เครื่องไปข้างนอก โอ้ เนื้อหนูแบบหลายบาท อันนี้สองตัว นี่ หนูสองตัวใหญ่ สองตัว 2 กิโล ตัวใหญ่โพด คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันสุกพุ้นนะพี่น้อง ยังเติมน้ำให้มันแปะสุกพุ้นนะ เอา โอ้ ลมบาน ติดตามครับผม เอา เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง คั่ว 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 คั่วเริ่มสิแห้งแล้ว หอมขนาด เอา ได้การครับ จังหวะนี้เติมน้ำล้างครกพี่น้อง เตรียมมาไว้แล้ว ใส่ไปเลย จวด คันบ่พอจั่งเติมอีก พอได้ซดจักหน่อย นี่ล่ะเป็นที่มาของคำว่าขั้วหนูพี่น้อง ต้องคั่วให้มัน คั่วแปะสุกพุ้นน่ะ คั่วให้มันแห้งๆ สูตรคั่ว เอาให้มันสุกจักหน่อย เอาฝามาปิดไว้ก่อนพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเติมผัก เฮาเติมผักหอมผัก อันนี้เฮานี่ ซุมเฮาเตรียมมาไว้พี่น้อง เอามาเบิ่งพี่น้องบาด เนี่ย หลังจากเนื้อมันสุกแล้วครับ ผัก โอ้ย ตับมัน ตับมันนี่เลย ใส่ผักบาดนี้เนาะ ปรุงเลย เริ่มปรุงเรียบร้อย ผักกะทิเด็ดไว้นะ ใส่ไปเลย ปรุงไปเลยครับ ปลาแดก สูตรใส่ปลาแดกครับ ผู้บ่ใส่ก็ได้พี่น้อง บ่เป็นหยัง แล้วแต่ไผมัก พระเยซูนี่คิดว่าต้องใส่ทุกคน พระเยซูคิดว่าบ่มีผู้ใดบ่ใส่ดอก แค่นี้แล้วแล้วพี่น้อง กดลงลงลง คนลง
เกลือใส่แล้วบ่เกลือ
เกลือใส่ไปแล้ว เกลือใส่แต่ตำพุ้น ใส่อีกก็หอย เป็นสูตรแม่เจ้าโลด เค็มไว้ก่อน น้ำใส่เพิ่มเติมก็ได้พี่น้อง ผักขมใส่ลงไป เอาปิดฝาไว้ครับบาด ปึ๊บ มาติดตามครับผม <coughs> เบิ่งว่านี่พี่น้อง สวยงามส่ำใด ตึง โอ้ย หอมขนาด มา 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 บาด เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หนังหนาๆ เลย โอ้ย
เฮ็ดออนไลน์เลย
นี่ ตับ ตับเน้นๆ เลย จัดเลย มา แซ่บๆ กันเลยครับบาดนี้ มาพี่น้อง สิเทให้เบิ่งบาดนี้ ปรุงแล้วเสร็จเรียบร้อย นี่ โอ้ย โอ้ สองตัวครับ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง
นี่อีเมลอีหยังกูบ่ฮู้
สุดยอดเลย สุดยอดนอนๆมาครับแซ่บๆกันเลยครับผม
เปลี่ยนใหม่ ล่าสุด
สวัสดีครับพี่น้องเอาพอกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วพี่น้องเวลาเที่ยงๆมื้อนี้เมนู ขั้วหนูพี่น้องโอ้ย ซิมมื้อแล้วเด็ด รสเด็ดแห้งพี่น้องขมมันๆเพราะว่าใส่ยอดเทียมไปนี่ย่านมันขมแห้งเร็วออก นี่ยอดเทียมพี่น้อง นี่ ผู้มักขมก็กินได้ ขมดิบนะใส่กับข้าวเหนียว10 บาทพี่น้องมา ขอน้ำเย็นจักขวดหน่อยเด้อแม่บ้าน มาพี่น้อง ใหญ่ๆเลย
โอ้
แซ่บขนาด ขมอำลำเลย ขมพอดี ผมหยอดเทียมสะเดาพี่น้อง อู้แซ่บแฮง
เลขอีหยัง เอาเลข25 25 22 อีเมลนี่บ่ รถไง อยู่ในเครื่องผม ผมจดรหัสไว้ เป็นคนไทย
ดู ค่อยๆหนูกำลังหลุ่นๆ ต้นใหญ่มัน เอาไว้ก่อนปิ้ง
ฮะ ขึ้นซื้อได้อยู่ เก็บก็ได้ แต่ว่าภาษาอังกฤษบ่ได้บ่เป็น
นะ
รสเด็ดแห้ง
มีคนใช้อยู่ C C X
ได้มาสี่หนังพี่น้อง
E B E G
มันต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ
เอออีเมลมันบังคับ รหัส มันยากเลย เป็นชั่วโมง
บ่ได้ใส่ลูกโดดมื้อนี้พอดีแหละ
ส่งไปเดี๋ยว เบอร์โทรอีหยัง
อยู่หลังมัน
ครั้งแรกของปีพี่น้อง
ไกลวะ
ครั้งแรกของปี ขั้วหนูปี เริ่มแล้ว ได้มาสี่หนังมื้อเช้านี่
ห้างยางของป้าลูกต้นเที่ยวก็ตรงไปเลยบ่ อ๋อ แล้วไปเส้นมองเปลี่ยนยาง เดี๋ยวไปตรงนั้นเลย เขาบ่ได้เอากินบาทเลยนะ ไม่
เสียเงิน100
กินไม่คนบ่ได้ ผมบาทเนาะ ยอมได้
โอ้ย แซ่บแฮง <laughs> สุดยอดพี่น้อง
ถามคุณก็ได้เขาก็ เขาหมุนบนนั่นแล้วอะ เราก็ไม่เป็น
โอ้ คักๆ เบิ่งกินตับมัน
เยซู
ตับ
ปีหน้า
พู้นนะ อู้
เดี๋ยวก็ไหนนะดี อยากหาแปลก เขียนผิด
หอม ยอดเทียมมันนะ ขมหูลั่นแกะๆ เลย <laughs> ใส่ข้าวเดียวเอาขึ้น เอาออกเลย
เปลี่ยนมาตั้งแต่ไม่อยาก
หูลั่นแกะๆ เลย ขมแฮง ขมแซ่บ
มันชื่อไม่มี องค์บริหารสี่แค่
เมนูต่อไปเฮ็ดหยังดีพี่น้อง คอมเมนต์มาเบิ่ง โอ้ กินทุกมื้อบ่ได้ใช่ปะ <laughs> มันสิเบื่อไป
อ๋อใช่ไอดีไอดี
สองมื้อสามมื้อซึ่ง เขากำลังเหลืองๆพี่น้อง อีกอาทิตย์อาทิตย์หน้าเริ่มเกี่ยวแล้วบัด มันสิ้นเดือน
ไอ้คนจะขอใช้ไอดีได้นะคะคนถ้าที่มาแบบ คุณดี อืมเพราะว่าต้องสแกนบัตรแล้วก็สแกนหน้าใช่
หัว ตับ
เห็นทางกล่องไปไทย เดียว บ่มีไผใช้งานให้ ได้มาจากของเสมอ
ดำเบิดเลย โอ้หายแล้วกูหัวเขาหายจ่อง
อ๋อซื้อมือสองมาให้มัน
โอ้ โอ้
ของดีเด้นี่เพิ่นไปจำ
กินหลายมันเอาไปเบิด
ฮะ
กินหลายมัน
หักให้มันทีละครึ่ง ตะกี้โรงเรียนผู้หักให้
เพราะว่าเขาเป็นเด็กเสีย
บ่ได้เอาไป
บ่ได้เอาไปสู้แบ่งคือ
โอ้ย โพดโพด สุดยอดพี่น้อง จุดยอดเลย ใส่เครื่องเข้มข้น ข่าตะไคร้ให้หนัก ของป่าพี่น้อง บ่มีกลิ่นคาวกลิ่นหยังทั้งสิ้น หอมมัน โอ้ บ่อยากพากเลย เอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ขั่วหนูใส่ใบยอดเทียม แซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องไว้ว่า มักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ทางช่องสาธิต ขอบุญขอบคุณพี่น้อง คือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบเนาะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ทางช่องสาธิต สวัสดีครับ